มาติดตามครบวันครบข่าวในช่วงนี้นะคะคุณสุจิตรากิไพโรจน์ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับประเทศออสเตรเลียนะคะซึ่งออสเตรเลียนั้นเป็นประเทศที่ได้ขึ้นชื่อว่าร่ำรวยติดอันดับต้นๆของโลกนะคะเนื่องจากว่าความหลากหลายทางด้านของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเขามีจุดแข็งในแง่ของการส่งออกทั้งอุตสาหกรรมแล้วก็สินค้าการเกษตรค่ะนอกเหนือไปจากนั้นคุณภาพชีวิตของคนที่นั่นดีเป็นอย่างมากคุณผู้ชมคะถ้าไปดูในแง่ของการศึกษาในฐานะประเทศที่พัฒนาแล้วนี่เองถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศตัวอย่างที่หลายๆประเทศต่างก็ส่งเจ้าที่ไปศึกษาดูงานนะคะว่าระบบการศึกษาของเขานั้นเป็นอย่างไรกลับมาพัฒนาประเทศตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้คุณสุจิตราจะพาเราที่นั่นไปดูนะคะว่าจุดแข็งของเขาที่เราอาจจะเรียนรู้แล้วก็นำมาปรับใช้ในบ้านเรานั้นมีอะไรบ้างค่ะ
ประเทศออสเตรเลียมีพื้นที่กว่า เจ็ดล้านหกแสน ตารางกิโลเมตร มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลก มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งจึงทำให้ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี ส่วนสินค้าส่งออกหลักนอกจากแร่และพลังงานแล้ว รวมถึงยังมีสินค้าที่ผลิตด้วยเครื่องจักรและสินค้าเกษตร
ประเทศรัสเซียถูกขนานนามในประเทศอันหนึ่งก็คือ the lucky country ถือว่ามีแร่ธาตุเนี่ยเต็มด้วยพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดล้านเจ็ดแสนตารางกิโลเมตร อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการทำ fishery fishery กับในความหมายทั่วๆไปเนี่ย fishery เราก็พูดถึงรวมไปถึง ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยง อันดับสามปัจจุบันนี้ก็คือการศึกษา การศึกษาถือว่าออสเตรเลียประสบความสำเร็จมาก หลังจากที่ในอเมริกาหรืออังกฤษเนี่ยเพลี่ยงพล้ำในเรื่องของอัตราค่าใช้จ่ายกับการเดินทาง
เจ้าหน้าที่บริษัท East Pacific Education ให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงระบบการศึกษาในออสเตรเลียว่า ขณะนี้มีนักเรียนไทยสนใจเข้าเรียนคอร์สภาษาอังกฤษ Study Tour จำนวนมาก โดยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อคน ซึ่งแต่ละคอร์สรับนักเรียนไทยได้ไม่เกิน สี่สิบห้า คน
จำนวนเด็กที่มาก็จะมีตั้งแต่ประมาณ สิบห้า คนถึง สี่สิบห้า คนค่ะ ต่อทริปแต่รับเยอะกว่านั้นก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเหมือนเป็นเขาเข้มงวดเรื่องระบบ security ของเขามาก และในการที่จะหาโฮมสเตย์บางทีหายาก
ออสเตรเลียนับเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีความหลากหลายด้านอุตสาหกรรม เพราะไม่เพียงแต่อุตสาหกรรมหนักหรือด้านการศึกษา ในด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยังมีความโดดเด่น และเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ เมืองซิดนีย์นะคะ ถือว่าเป็นเมืองหน้าอ่าวที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากค่ะ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่นะคะ จึงนิยมล่องเรือค่ะ และจุดชมวิวที่สวยที่สุดของโอเปร่าเฮาส์ก็คือการล่องเรือนั่นเองค่ะ บริษัทนำเที่ยวบอกว่าไฮไลท์ของการท่องเที่ยวของออสเตรเลียจะอยู่แถบตะวันออกและทางตอนใต้ของประเทศ เช่นรัฐนิวเซาท์เวลส์มีเมืองที่คนทั่วโลกรู้จักคือซิดนีย์
เช่นรัฐนิวเซาท์เวลส์นะฮะ ก็มีเมืองที่คนทั่วโลกรู้จัก อย่างเช่นซิดนีย์นะครับเป็นเมืองใหญ่ แล้วก็มีคนอาศัยอยู่หนาแน่นมาก คนทั่วโลกรู้จักฮะเพราะว่าประเทศนี้นี่เขาจัดงานกันบ่อยมาก อย่างเช่นเคยเคยเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาโลก อย่างเช่นโอลิมปิกนะครับผมนะฮะ ถ้าลงมาทางตอนตอนใต้ของออสเตรเลียก็จะเป็นเมืองเมลเบิร์น ก็จะจัดเป็นออสเตรเลียนโอเพน ซึ่งจัดทุกปีนะฮะ ก็ช่วงซัมเมอร์ของออสเตรเลียครับ ความปลอดภัย ความสะดวก วิวทิวทัศน์ อาหารการกินและผู้คนครับของออสเตรเลียฮะ
ดังนั้นบริษัททัวร์ต้องปรับตัวรับการแข่งขันส่วนแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์สำคัญ มีทั้งโอเปร่าเฮาส์ เพิร์ลฮาร์เบอร์บริดจ์อุทยานแห่งชาติบลูเมาน์เทน โดยการนั่งรถรางไฟฟ้าที่สูงชันถึง ห้าสิบสอง องศา ลอดอุโมงค์ลงไปดูยอดเขาสามลูกเรียงติดกัน หรือที่เรียกว่า Three Sister เพื่อชมความงามของทิวทัศน์ตามธรรมชาติ สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิไพโรจน์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน